สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวัสดีสี่ทิศค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับเรื่องราวหลากหลายที่เกิดขึ้น แล้ววันนี้พาคุณผู้ชมค่ะ มาเที่ยวงานศิลป์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะใช้เป็นสถานที่ในการจัดงานศิลป์ในสวนครั้งที่ ห้า ค่ะ ตอนปั้นรักเป็นตัว ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะ มีหน่วยงานภาคีต่างๆค่ะ มารวมตัวกันนะคะ ที่จะเผยแพร่นะคะ ศิลปะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานวาดงานเขียนงานปั้น ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะมากันได้ เพราะว่างานค่ะ เขาจัดขึ้นนะคะ เดือนละครั้งที่นี่ด้วย แล้วก็วันนี้นะคะยังมีน้องๆหลากหลายโรงเรียนค่ะ ให้ความร่วมมือนะคะ มีการแสดงมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรำร้องแล้วก็ละครเวทีละครสั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูบรรยากาศในงานนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ขอบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของงานศิลปะต้องมาค่ะ รับรองว่าคุ้มแน่ๆเดี๋ยวเราไปชมภาพกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะอันดับแรกเลยวันนี้นะคะ เราจะมาอยู่ที่บูธตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ มารู้จักกับพี่อายเดี๋ยวจะถามพี่อายกันนะคะ ว่าพี่อายนำศิลปะอะไรมาฝากกันบ้างสวัสดีค่ะพี่อาย
สวัสดีครับ อ่าคือพวกเราเนี่ยนำเป็นภาพถ่ายเนาะคนคนกลุ่ม คนหนุ่มสาวนะครับของสุรินทร์นะฮะ
ค่ะ
ครับที่เป็นทำงานงานด้านพัฒนานะฮะในในจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
หลายๆองค์กรเนี่ยมาร่วมกันนะฮะเพื่อที่จะทำเรื่องเรื่องสื่อนะครับทั้งเรื่องงานสารคดีฮะเขียนสารคดีงานที่ทำในพื้นที่เองครับงานพัฒนาที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านทำอะไรต่างๆนะแล้วก็มีภาพที่เราไปเก็บมาในในพื้นที่ทำงานเองหรือในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยก็นำมาเพื่อจัดแสดงนะครับจัดแสดงให้ ให้พี่น้องที่อยู่ในเมืองได้รับรู้แล้วก็พวกเราเองก็เหมือนว่าจะมีที่จะทำดำเนินการต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เพื่อที่จะส่วนหนึ่งก็ได้จะระดมทุนหรือว่าอะไรต่างๆนะครับในในเวทีแห่งนี้ครับ
แล้วพี่อายคิดว่าศิลปะที่พี่อายนำมาแสดงตอนนี้เนี่ยสื่ออะไรให้กับคนที่มาชมบ้างคะพี่
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นสื่อเรื่องของวิถีเนาะวิถีที่เราไปสัมผัสในชุมชนนะในงานพัฒนาต่างๆเพื่อจะให้คนในเมืองเองรับรู้นะครับว่าในชุมชนนี้เขาทำอะไรแล้วก็มุมมองของของงานศิลปะในการถ่ายภาพด้วยนะครับทั้งเรื่อง เทคนิคเรื่องอะไรด้วยนะครับก็พยายามที่จะนำเสนอพยายามที่จะให้เห็นทั้งวิถีชีวิตเองเรื่องของงานศิลปะที่เกิดขึ้น ถ่ายทอดจากภาพนะครับ
แล้วที่นำมาแสดงทั้งหมดนี้คือเป็นภาพที่พี่อายแล้วก็ทีมงานพี่ๆน้องๆถ่ายกันเองเลยปะคะ
อ๋อใช่ครับคือทีมพวกเราถ่ายกับคนหนุ่มสาวสุรินทร์เนี่ย ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยเขาช่วยถ่ายแล้วก็ระดมกันมาครับคือก็คนไหนมีภาพไหนสวยคิดว่า อยากให้คนอื่นเนี่ยได้ได้เจอได้พบได้เห็นนำเสนอกับคนอื่นก็เอามาโชว์กันครับ
มีจำหน่ายไหมคะวันนี้
อ๋อไม่เราไม่จำหน่ายแต่ว่าเรา คือเป็นเหมือนสินน้ำใจหรือว่ารับบริจาคนะเพื่อที่พวกเราเนี่ยไปทำเรื่องงานพัฒนาทำงานเรื่องทำเพื่อสังคมต่อครับ
ประมาณว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับภาพถ่าย หรือว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพก็สามารถที่จะปรึกษาพี่อายได้เลย แล้วก็แบบว่าชอบภาพไหนก็คือมีสิทธิ์น้ำใจ เพื่อที่จะใช้ในเป็นเอ่อเป็นทุนในการทำกิจกรรมต่อไป
ครับครับเพื่อที่จะเป็นทุนของพวกเราเองเนี่ยผมก็อยากคืออยากประชาสัมพันธ์ว่าคนหนุ่มสาวในสุรินทร์เนี่ยมีมีอยู่เยอะเราอาจจะมามองเรามาทำเรื่องดีๆเรื่องเล็กๆนะฮะเรื่องเล็กๆที่มีอยู่ในชุมชนเองเรื่องเล็กๆที่ที่พวกเราสัมผัสอยู่ทุกวันเนี่ยถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับรู้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเป็นหลักใจสำคัญที่เราร่วมกันทำนะครับ
และเดี๋ยววันนี้อยากให้พี่อายช่วยฝากถึง งานศิลปะในครั้งนี้หน่อยค่ะพี่
ครับก็ก็ฝากเนาะครับฝากว่าคืองานงานศิลปะทุกงานเนี่ยถือว่ามีคุณค่านะครับไม่ว่าจะถ่ายทอดมาในรูปแบบไหนการแสดงดนตรีนะครับดนตรีภาพเขียนภาพวาดแล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นคุณค่าที่คน ผู้รังสรรค์ศิลปะเนี่ยอยากจะถ่ายทอดเนาะสิ่งที่เห็นสิ่งที่พบเจอหรือความงามของแต่ละมุมมองของแต่ละคนเนี่ยให้คนอื่นได้ได้ลิ้มรสด้วยเนาะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็อยากอยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องในจังหวัดสุรินทร์เองเนี่ยฮะพี่น้องในเมืองหรือข้างนอกที่รับทราบเนี่ยก็มามาเที่ยวงานหรือมาชมงานที่นี่นะครับก็จะมีทุกเดือนนะฮะเดือนละครั้งครับ
เดือนเดือนเดือนละครั้งใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อายนะคะนี่คือบูธแรกที่เรานำคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกับงานศิลปะนะคะวันนี้ขอบคุณพี่อายค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูภาพค่ะว่าที่บูธพี่อายค่ะมีภาพอะไรสวยๆกันบ้างใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของการถ่ายภาพนะคะมาที่บูธนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปชมภาพกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่บูธที่สองแล้วเป็นบูธอะไรเดี๋ยวมาถามคุณจอร์จดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าชื่อจอร์นนะคะอ่าเป็นบูธที่มาจากมูลนิธิพัฒนาอีสานค่ะ ส่วนงานที่รับผิดชอบคืองานศูนย์บริการที่เป็นมิตรสำหรับเยาวชนนะคะ ซึ่งประเด็นงานหลักก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาวะทางเพศค่ะ วันนี้นะคะผลงานศิลปะที่เรานำมานำเอามานำเสนอกันก็จะเป็นตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะได้วาดแล้วก็ระบายสีกันอย่างเต็มที่เลยค่ะวันนี้นะคะ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งอาจจะ
รักเป็นตัวนะครับเราก็
ทำให้เด็กนะคะรู้จัก
หลากหลายมุมมอง
ใช้จินตนาการมีความคิดที่เป็น รูปแบบของตัวเองอยากอยากที่จะระบายอะไรลงไปในในตัวภาพการ์ตูนเหล่านั้นก็ได้ค่ะ
มีจินตนาการคุณจอร์จคะครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วคุณจอร์จมาทุกครั้งปะคะ
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทางศูนย์บริการของเราเข้ามาร่วมงาน งานศิลป์ในสวนครั้งนี้ค่ะ
แล้วเห็นบรรยากาศงานในวันนี้แล้วคุณจอร์จรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เห็นว่าทุกคน มีส่วนร่วมกันดีมาก รวมไปถึงน้องๆให้ความสนใจกับกิจกรรมของเราที่เราได้นำมานำเสนอในวันนี้มาก รวมไปถึงซุ้มเพื่อนๆ ซุ้มเพื่อนๆข้างๆของเรา โอ้โห น่ารักมากค่ะ
เดี๋ยวให้คุณจอร์จฝากถึงงานในวันนี้นิดนึงค่ะ
ก็งานศิลป์ในสวนนะคะ ถือว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มาก ถือได้ว่าเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่สามารถทำให้เยาวชน หรือว่าใครอยากเข้ามาทำกิจกรรม หรือว่ามีสิ่งที่ดีๆอยากมานำเสนอก็สามารถที่จะนำเสนอผลงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณจอร์จมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันค่ะสำหรับบูธนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและบูธนี้นะคะก็คือบูธของน้องๆนะคะศูนย์การศึกษาพิเศษค่ะแต่วันนี้ยังไม่เห็นมีใครแต่ว่าน้องๆฝากภาพมาโชว์ด้วยนะคะเป็นผลงานที่น้องๆทำกันเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะน่ารักมากเลยค่ะ